แล้วออกมาส่งพี่หน้าบ้าน เป็นไงบ้างคะวันนี้ หัวฟูมาเยยนะคะ เจ้ายายหม่อนน้อย หนูก็แค่เดินมาส่งพี่หน้าบ้านไว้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 เอ้ยอย่านอนอย่านอนสกปรกขึ้นขึ้นมาขึ้นมา ไม่ได้ โอเคโอเคงั้นเลอะเทอะแล้วไปอาบน้ำกันดีกว่านะคะ หัดนับก่อนหัดก่อนหัดนับก่อน 1 2 3 4ไม่นับหรอ ไปแล้วนะคะ เล่นดินเล่นทรายอีกแล้วนะของโปรดของใยหม่อนเลยอาบน้ำกับแม่ดีกว่าไปไปเถอะ
Mom.
1 2 3อาชี <laughs> 5หลังจากที่เราไปนอนกลิ้งกันหน้าบ้านนะคะ เราก็เข้ามาอาบน้ำนะคะ ตอนนี้อาบน้ำเสร็จแล้วเนาะใยหม่อนกำลังหัดแปรงฟันอยู่ เข้าไปอย่างนี้ลูกยิ้มสิจิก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  <laughs> ก็คือว่าเราอะคุณแม่จับน้องใยหม่อนแปรงฟันเรียบร้อยแล้ว แต่อันนี้เราจะให้เขาเล่นนะคะ เพื่อให้เขาชินกับแปรงสีฟัน แล้วก็จะได้ไม่งอแงกับการแปรงฟันนะคะ ปล่อยให้เล่นไปอย่างธรรมชาติอย่างนี้เลย ใช่ไหมจ๊ะคนเก่ง อุ้ยอุ้ยอุ้ยเขาเป็นอย่างนี้ลูกอ้าปากจึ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 กอ้อยอ้อยอ้อยอ่ะอ้าปากไหม
Wow.
จึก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 โอ้ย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 อุ้ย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 ลุกขึ้นไม่ไหวลุกขึ้นไม่ไหว จึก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  อ่ะอ่ะแปรงฟันเองอ่ะ จึกจึกอย่างนี้จึกจึกอย่างนี้ เวลาแต่งตัวของน้องใยหม่อนแล้วนะคะ ซึ่งแม่ก็จะใช้แพมเพิร์สนะคะ มีป๊อกโกนะคะ ตัวนี้ใช้เป็นประจำเลย แล้วก็ใช้แป้งตัวนี้ด้วย แป้งตัวนี้จะเป็นแป้งที่ทำมาจากข้าวโพด ใช้ดีมากนะคะ ใช้ดีมากเลย Baby นะคะ Baby Powder แป้งเนื้อสัมผัสของมันก็จะแบบเป็นอีกแบบหนึ่งจะต่างจากแป้งเด็กทั่วไปที่เราเคยใช้กันตามปกตินะคะ นี่คือส่วนผสมด้านหลังนะคะ ถ้าใครสนใจก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดนะคะ แม่รีวิวเอาไว้อย่างละเอียดเลยในเพจใยไหมชวนเล่นนะคะ ซึ่งจะเป็นเพจเกี่ยวกับการท่องเที่ยวแล้วก็แชร์ผลิตภัณฑ์ที่ใช้เกี่ยวกับเด็กนะคะไว้ตอนนี้ใยหม่อนโป๊แล้วอะต้องบังเอาไว้ก่อนเดี๋ยว Google เขารายงานช่องขึ้นมาทำไงเนี่ย โอ้ยหม่อนใจน้องใยหม่อนนะคะทาแป้งเอาแบมือลูกมือ อ๋อเล่นแป้งนะคะภาษาเด็กๆ ทาแก้มทาแก้มทาแก้ม ไม่ใช่ทาให้แม่ทาให้หนูค่ะอ้าวอ้าวอ้าว เลอะเทอะหมดแล้วนะคะแม่ขอไปแต่งตัวให้น้องใยหม่อนก่อนนะคะ
ไม่